เดี๋ยวผมให้ดูภาพเลย ไปที่ภาพของ HIKVISION เต้ ลองปิดไฟหน่อยพี่ ปิดจอด้วยครับ ปิดจอด้วยเหรอ ไม่เคยเจอเลยนะเอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลองดูนะ สวัสดีครับ ทุบโต๊ะขายมาแล้วครับ อย่าบอกนะ <laughs> อย่ารู้ก่อนดีทำเป็นไม่รู้บ้างดิ เฮ้ย ซื้อครับ ใจเย็นครับ ยังไม่ได้ขายเลยครับ รอขายก่อนครับ อ่า ตอนนี้อยู่ที่แสนสี่นะครับ คนดูแสนสี่นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ซื้อที่ไหนฮะ ยังไม่ได้ขายใจเย็น เคยใช้แล้วดีจริงครับ ยังไม่ได้ขายครับ รอก่อนนะครับ หมวกพี่เท่จัง อ่ะ ผมครับ หัวกระบาลครับ พี่โอ๊ตสวัสดีครับ ผมอาร์ตครับ รอยสักเหมือนหูฟังเลยครับ หูฟังครับ ไม่ใช่รอยสักครับ หน้าเหมือนพี่อาร์ตเลยครับ เออ กูอาร์ตเองครับ สินค้าดีมากนะครับ ยังไม่ได้ขาย รอขายก่อน พวกนี้นี่ มีโปรศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนไหมครับ กูยังไม่ได้ขายอะไรเลย โอ้ย พอคุณเอ้ย ลูกค้าก็จะมองกูยังไงวะเนี่ย ใช้กล้องอะไรครับ ชัดมาก อ่า ยังไม่ใช่ครับ รอก่อนนะครับ ใช้ดีใช้นานจริงๆครับ กูยังไม่ได้ขาย ต่อไปคือแชททุกคนกราบ HIKVISION ครับ บอกเลยต้องกราบนี่ฮะ HIKVISION Webcam ผมเชื่อว่าทุกคนแม่งผ่านตาแน่นอน เขาคือกล้องวงจรปิดเบอร์หนึ่งของโลกเลยนะ เยอะมากที่ไหนก็แล้วแต่จะใช้กล้องเนี้ยเยอะเพราะว่ากล้องเขาดีมาก สุดท้ายกลายมาทำเป็นกล้องเว็บแคมแล้วครับ เขาบอกเลยว่าทำได้หลายอย่าง ผมชอบแพ็กเกจเขามากนะ แต่เอากล้องออกไปละ กล้อง Live Series Webcam เป็นกล้องไลฟ์สดจากบริษัท HIKVISION บริษัทกล้องวงจรปิดและโซลูชันรักษาความปลอดภัยที่มียอดขายอันดับหนึ่งของโลกครับ บางคนอาจจะคุ้นหูหรือผ่านตากับสนามบิน หรือว่าคอนโดทั่วๆไป ซึ่งในตอนนี้เนี่ยนะฮะ ทางบริษัทได้นะครับ เปิดกล้องนะครับ Live Series Webcam เป็นการพัฒนากล้องเพื่อให้เข้าถึงกับกลุ่มของหลายๆกลุ่มเนี่ยนะครับเสียงพีคครับคุณพูด <laughs> ขอโทษครับ เอาธรรมดาดีกว่า คือสามารถนำมาใช้ได้จริงอย่างหลากหลาย ทั้งการประชุม การสัมมนาก็ทำได้ การเรียนการสอนออนไลน์ ไลฟ์สดขายของ Facebook Instagram รวมไปถึง stream เกม อันนี้ชัดเจน ผมใช้กล้องอันนี้เนี่ยตัวนี้ stream อยู่เป็นประจำทุกวัน ตัวกล้องนี่คือบอกว่าด้านล่างกับฝั่งข้างๆเนี่ยจะเป็นแม่เหล็กที่ดูดติดกับฐานตัวกล้องได้ ซึ่งอันนี้ผมชอบมาก อันนี้คือกล้องของเขา มีไฟด้วยที่ผมโคตรชอบเลยนะ อันนี้คือที่มันยึดกับตัวคอมเราถูกป่ะ พอเรายึดเสร็จปุ๊บ ติดได้เลย จบ มีฐานยึดกล้องมาให้สาย ยู เอส บี ยาว สอง เมตร การใช้งานคือสามารถเชื่อมได้ทั้งโน้ตบุ๊กและคอมพิวเตอร์นะครับ หรือใช้คู่กับขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องเขามีมาให้ด้วย การใช้งานก็ง่าย เสียบฝั่งหนึ่งที่คอม เสียบอีกฝั่งหนึ่งที่กล้อง ใช้ได้เลย สามารถแตะด้านบนของตัวกล้องเพื่อปรับลดแสงได้ อันนี้คือปิดอยู่ แตะปุ๊บ นะ สว่างขึ้น ได้ ห้า ระดับ เบาลง เบา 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 โคตรเจ๋งโคตรดี ราคาซื้อกันได้อะปรับแนวตั้งแนวนอนได้หมดนะฮะ auto focus คมชัดจับภาพได้ระยะ ห้า เซน ใช้กล้องผ่านหลากหลายแอปพลิเคชัน Zoom ได้นะครับ Facebook ได้ YouTube ได้ Skype ได้ สามารถตั้งกล้องให้ ได้หลายมุม เช่นโต๊ะทำงานทำได้ จอแสดงภาพได้หมด แล็ปท็อปขาตั้งกล้องมีหมดนะครับ ตัวกล้องมีแม่เหล็กถึง สาม ด้าน ทำให้ปรับแนวการวางกล้องได้ง่าย ลดเสียงรบกวนรอบข้าง โดยไมค์มีการตัดเสียงรอบข้างเนี่ยครอบคลุมถึง ห้า เมตร สามารถเข้าถึงระบบได้หลายอย่างนะครับ ทั้ง Mac โอ เอส Linux Windows Android ได้หมดเลย ผมแนะนำถ้าคนที่ต้องใช้จริงๆเหมือนคนที่ขายของใน Facebook อ่ะ กล้องตัวนี้เหมาะกับคุณมากๆ ยิ่งถ้าเป็นพวก Beauty Blogger นะ ที่แบบต้องให้เห็นใกล้ๆอ่ะ คุณต้องใช้ เดี๋ยวผมให้ดูภาพเลย ไปที่ภาพของ HIKVISION เต้ เจ็ดเค เป็นไง บอกเลยชัดๆไปเลยตรงนี้ ชัดจัดจัดกว้างจัดทั้งกว้างทั้งชัด โฟร์ เค ครับพี่น้อง อันนี้ให้เห็นไปเลยนะ ว่ามันขนาดไหน ย้ำอีกทีนะฮะ นี่คือ HIKVISION Webcam ครับ น่าจะเป็นตัวใหม่ของทาง HIKVISION ที่ส่งมาแล้วก็ให้มาลองรีวิวดู ตัวนี้นะตัว ดี เอส ยู แอล สี่ นะ ต้องจัดแล้วมี โฟร์ เค แล้วมี โฟร์ คิง ไหมครับไปดูหนังนะฮะ เต้ลองกลับไปที่กล้องเดิมนะ เนี่ยติดอยู่ข้างบนนี่ด้วยกันเลยนะ ทั้งคู่เลย HIKVISION เต้ กีตาร์ที่วางตรงนั้นเอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้ดันผ้าม่านนะนะ เห็นไหมฮะ คือไอ้ผ้าม่านเนี่ยไม่ได้ติดกับกำแพงอ่ะ มันเผยออกมา แล้วเวลานอนแล้วแสงเข้าเลย เอาเอากีตาร์คอยดันไว้ครับ <laughs> ไม่ให้มันเผยออกมาเยอะ วางกล่องโชว์หน่อยครับ นี่ครับ นี่คือกล่องของตัวนี้นะครับ รีบไปซื้อกันผมว่าน่าจะขายดีแน่ๆ ทดลองโฟกัส ห้า เซนหน่อยครับ อ้าวได้ได้ดิฮะกดน้ำเก๊กฮวยแล้วกันนะ อันนี้ดูไกลๆศูนย์แคลเห็นใช่ไหมศูนย์แคล อันนี้ประมาณหนึ่งฟุต ยังเห็นอยู่ไหมศูนย์แคล สิบห้า ยังชัดอยู่นะ ห้า เซน ห้า เซน ห้า เซน อันนี้คือ ห้า เซน ชิดเลย แก้ร้อนในบรรเทาอาการเจ็บคอ ศูนย์แคล เห็นไง ห้า เซน ชัดมากแล้วไม่แตกด้วย เอาหน้าเหรอ <laughs> น่ากลัว <laughs> เห็นยันขนจมูก เรียบร้อย เรียบร้อย กล้องตัวนี้นะฮะ HIKVISION Webcam ดี เอส ยู แอล สี่ นะครับ ส่องดูอนาคตผมจะเห็นไหมครับ <laughs> อันนี้ตอบให้ไม่ได้นะครับ ต้องเอาไปซื้อเอาเองครับ ง่ายๆเลย เอาไป stream ก็ได้ เอาไปไลฟ์ขายของใน Facebook ก็ได้ ใน YouTube ก็ได้ ที่ไหนก็ได้ได้หมดนะครับ เพราะว่ากล้องมันก็แค่เสียบเข้ากับ ยู เอส บี แล้วก็เสียบเข้าตัวกล้องแล้วใช้งานได้เลย ลองปิดไฟหน่อยพี่ อ่ะ ถ้าไฟตัวกล้อง อ่ะ ปิดไฟตัวกล้องละ ลองเอาที่มืดป่ะ ลองเอาที่มืดไหม กลางคืนมันก็เป็นเรื่องปกติ ผมว่านะ ปิดจอด้วยครับ ปิดจอด้วยเหรอ ไม่เคยเจอเลยนะ เอาเดี๋ยวแป๊บนะ ลองดูนะ อ่ะ ลองเปิดไฟที่กล้อง มีคนบอก โอ้โห ขอทีละอย่างเลยเว้ย อ่ะ ได้ อันนี้เปิดไฟที่กล้องละ อันนี้ไฟ step สอง ต่อไปไฟ step สาม นี่ไฟ step สาม อ่ะ ต่อไป step สี่ ต่อไป step ที่ห้าสุดท้ายปึ๊บ โอเค น่าจะพอแล้วล่ะ เพราะตากูจะระเบิดอยู่แล้ว เมื่อกี้ไฟให้เห็นแล้ว ห้า ระดับ หนึ่ง สาม สี่ ห้า ที่มืดคุณเห็นอยู่แล้ว ผมทำให้เห็นเลย แล้วก็ที่สว่างนี่ก็น่าจะชัดเจนว่า โฟร์ เค เป็นแบบไหน กล้องโคตรดี มีไมค์กล้อง กล้อง มีไมค์กล้องด้วยนะครับ ตัดเสียงรบกวนได้ถึง ห้า เมตรด้วยกัน แต่อันนี้ผมใช้ไมค์ของตัวผมเองนะ ไม่ได้ใช้ไมค์กล้องนะ เสียงไมค์กล้องหน่อยเต้ ทำเสียงไมค์กล้องยังไงอะ
ฮัลโหล อ่ะไมค์กล้องอะนะ ฮัลโหล ฮัลโหล test ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าวันนี้เอามาให้ดูแล้วว่ากล้องตัวนี้ที่ผมจะใช้ต่อไป นับตั้งแต่วินาทีนี้เลยครับ HIKVISION Webcam
ขอออกไปเข้า Shopee ไปสั่ง HIKVISION Live Webcam ก่อนนะครับ โอ้โห นี่น่ารักมากครับ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ครับ ขอบคุณจริง ๆ ครับ ขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณลูกค้าทุกคน ขอบคุณ HIKVISION ด้วยนะครับ เลือกให้ผมมาทำงานในวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตใช้มันเลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพราะผมชอบมันมากครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ รักมากๆครับ ไว้เจอกันครับ ไว้เจอกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ